สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเลเวลให้ delete เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นการฟาร์มที่ อ่าไม่ค่อยลำบากนะ คือผมไปฝึกนี่มาจนชินแล้วนะครับ การเร่ง speed นะ เออ แล้วผมก็เบื่อๆแบบว่านะครับ เกมมันค่อนข้างช้านะ ก็จะใช้เร่ง speed นะครับ อ่าพอเราใช้เร่ง speed แล้วเนี่ย เราลองเปิดไอ้นี่ดีไหม คือตอนผมเร่ง speed ผมก็ไม่ได้เปิดนะ แบบเอาไวเขาว่าเลยอะ แต่ตอนในแต่คือผมไปลองเล่นเร่ง speed มาก็คือ ตอนเร่งเร่งตอนเร่ง speed นี่มัน ในฉากต่อสู้มันค่อนข้างไวอยู่นะครับ อ่ะเจอเนื้อเรื่องนะครับ เขามาพูดกับเราอะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่า เรามีโปเกเด็กด้วยอะไรเงี้ยนะเขาแล้วเขาก็บอกว่านายต้องช่วย Professor Rowan อยู่แน่เลยใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ นายชื่ออะไร อ่ะ อ๋อเขาก็รู้เขาแล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาจะจำชื่อเราได้แน่นะครับเขาบอกว่าสวัสดี zhryok อะไรเงี้ยนะโอเค เขาชื่อว่าซินเทียนะครับ เขาบอกว่าเป็นเทรนเนอร์เหมือนกับเรา เขาศึกษาเรื่องจริงๆจะใช้แทนแทนตัวว่าเขาไม่ได้ ต้องใช้แทนตัวว่าเธอนะเขาเป็นผู้หญิงนะเออเธอศึกษาเรื่องแบบว่าตำนาน pokemon อะไรเงี้ยนะครับ Here in Eterna City ในเมือง Eterna City there is a statue of ancient Pokemon ในเมืองนี้จะมีรูปปั้นของ pokemon โบราณอยู่นะครับ Ancient นี่แปลว่าโบราณหรือว่าแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะแปลว่า pokemon ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ได้มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ผมมั่ว <laughs> According to me what โอเค No may encounter something like uh, traveling your Pokédex try use this is help your own way เหมือนเขาจะให้อะไรมาช่วยเราเลยครับ เขาบอกให้ลองใช้อันนี้ อ๋อ เป็น เออ เป็น hidden machine เอ้ยใช่ปะ เออ ท่าลับนะครับ อะไรอย่างเงี้ยมั้งนะครับ อ่าเขาบอกว่าเป็นท่าคัดนะ อ่า ก็เราก็รู้กันอยู่แล้วครับ ท่าคัดคือท่าตัดต้นไม้นะ Then luck be with you young trainer งั้นขอให้โชคเข้าข้างนายนะ เอ่อ เทรนเนอร์ตัวเล็ก โอเค <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากคุณซินเทียที่เอา Cut มาส่ง cut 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 โอเค Rock Smash ยังไม่ได้ใส่เลย มี Cut มาแล้ว เออ เราเอาไปใส่ให้แลนก่อนได้ก็ได้นี่หว่า แลนก็น่าจะใส่อ๋อแลนแล้วใส่ Rock Smash ไปแล้ว ก็ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แลนแรม อ่านผิดด้วยอ้าวมีที่ว่างพอดีนะครับ ใส่ได้ ใส่ทั้ง Cut ทั้ง Rock Smash ทำลายเลยได้ปะ อ่าเหมือนจะยังทำลายไม่ได้นะครับเดี๋ยวคงต้องมีเหรียญยิมก่อนนะเนี่ยลองกดคัดตรงนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องมีเขาบอกว่าต้องมีเข็มกลัดใหม่ก่อนโอเค ซินทีคุณซินเทียบอกว่าในเมืองนี้จะมีรูปปั้นนะครับรูปปั้นก็โอเคอยู่ตรงนี้ รูปปั้น ทำไมเป็นอ่ะโอเคมันเป็น มันเป็นไดก้าหรือว่าพาวเกียร์มันเหมือนพาวเกียร์เลยแต่น่าจะเป็นไดก้าปะเออน่าจะเป็นไดก้าครับมันเป็นสี่เท้านะ พาวเกียร์จะเป็นตัวยืนยืนโอเคน่าจะเป็นไดก้าแหละ ไปไหนต่ออ่าเข้ามาคุยตรงนี้ใช่ปะ Creation of Deer Gift for the time อ่านะครับเหมือนจะมีข้อความที่มันขาดขาดหายหายไปนะครับอย่างเงี้ย They say this Pokemon that live long long ago เขาบอกเขาว่ากันว่าโปเกมอนตัวนี้มีชีวิตเมื่อนานนานมาแล้ว โอเคขอบใจเจ้าหนู Thanks for ข้อมูลอันนี้ก็ไปเมืองถัดไปใช่ปะแต่เราคงไม่ต้องไปเราคงต้องทำภารกิจในเมืองนี้ก่อน แล้วในเมืองนี้คืออะไรแก๊งกาแล็กติกเต็มเต็มเลยเนี่ยอยู่เป็นอยู่เต็มไปหมด นะครับ อ่าหรือว่าเมืองนี้มันจะเป็นเมืองเล็กๆไม่มีอะไรให้ทำนะอ้าวโอเคเพิ่งเห็นร้านค้าเมืองนี้ เดินสำรวจเมืองนิดนึงนะครับ ร้านค้าเมืองนี้มีอะไรขาย โอเคเช็คนิดนึง super potion ยังขายบอลบอลเดิมถ้ายังไม่ได้ขายแบบ Great Ball อะไรเงี้ยนะ เจก็ของปกติครับ ซื้อ super potion เพิ่มหน่อยไหมนะครับ ซื้อสักสามขวดนะครับ โอเค อืม ทีนี้ก็ อันนี้คืออะไร name rating อ๋อนั่นตรงนี้นะเอ่อบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งชื่อโปเกมอนนะครับแต่ผมตั้งชื่อไปหมดแล้ว อ่านี่ยิมนะครับยิมยิมยิมนี่ไงยิม เอ่อหัวหน้ายิมชื่อว่า Gardenia นะครับ Master of Vivid Plant Pokemon น่าจะเป็นยิมพืชอะไรเงี้ยนะครับ ในนี้มีไอเทมเอ่อมันมันน่าจะเข้าได้นะโอเค นี่นะครับเข้ามาได้ ต้นไม้มันค่อนข้างหลอกตานิดนึงนะเข้ามาได้อยู่นะครับ เอ่อจำได้ว่าเมืองนี้มันก็จะเป็นแบบว่าแนวๆแบบ puzzle หลอกๆตาอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ เป็นยิมพืชเราก็เอาตัวแก้พืชไปนะครับมีตัวเดียว <laughs> แต่ตัวเดียวก็เพียงพอ มันก็มันก็ไม่ควรมีตัวเยอะอยู่แล้วตัวแก้ทาง อันนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้ายิมเลยปะเนี่ย อ่าเขาบอกว่าในในเมืองในยิมของฉัน no one get battle with the gym leader มี to with the gym leader until they beaten all of the trainer. I've been waiting for you in back. Good luck challenger. อ๋อเขาบอกว่าจะไม่มีใครได้ดวลกับหัวหน้ายิมนะครับ ถ้าไม่ชนะเทรนเนอร์ทั้งหมด แล้วเขาแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปรออยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าโชคดีเจอกันโอเคเราต้องหาเทรนเนอร์ให้ครบนะครับ แล้วคือในยิมนี้มันจะเล่นกับความลึกของภาพนะครับ ก็เล่นกับความแบบว่า สาม ดี อะไรเงี้ยนะ จริงๆเกมนี้มันก็ไม่ได้ สาม ดี นะ มันเป็นแบบว่า สองจุดห้า ดี นะ เล่นกับความลึกนะ ก็เดินเข้าไปครับ อ่ะ ไม่เจออะไรครับ เราต้องเดินเข้าไปลึกๆนะครับ ว่าสำรวจว่ามีอะไรอยู่นี่เนี่ยนะ ไปครับ let's go ชิวๆอ่ะตรงนี้มีคนหนึ่งคนนะครับ ตอนอยู่ใกล้ๆจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าพอเดินออกก็จะเห็นนะครับ โอเค สู้เลย โอ้โห แล้วต้องคุยด้วยนะ ต้องคุยด้วยถึงจะสู้นะครับ ทำไมคุณถึงต้องหลบอยู่ <laughs> เขาซ่อนตัวนะครับ ยิมนี้ต้องเราต้องไปท้าสู้นะ ปกติเทรนเนอร์จะท้าสู้เรา เชอร์ลูบินะครับ โอเคเรามี intimidate ด้วยนะ เออ ลืมลืมเร่งความเร็วเลย โอเค เสียงมันจะเออเสียงมันจะนิดนึงนะครับ เวลาเร่งความเร็ว ก็ทุกคนก็จะได้เห็นแอนิเมชันกันนะครับ โอเค มีอีกไหม ตรงนี้มีหนึ่งคนนะครับ โอเค บูดิว เราค่อนข้างจะ โอ ที เค เลยเนี่ย แบบว่าตีแรงครับ ในฉาก battle มันจะค่อนข้างจะไวมากครับ เวลาเร่งความเร็ว แต่พอในฉากเดินมันจะช้าๆแต่ในนี้ก็ไวนะหรือว่าจะเป็นฉากเมืองใหญ่ๆมันจะช้าอะไรอย่างเงี้ยอ้าวตรงนั้นก็มีคนนี่หว่าแต่เราไม่ได้คุย หรือจริงๆมันไม่ มันตอนแรกมันไม่มี แล้วพอเราเราสู้เสร็จมันเพิ่งมีนี่ใช้ starter นะใช้ตัวเดียวกันกับเราแล้วก็หาอีกคนนึงอะไรเงี้ยปะอ๋อมีอยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนเก่งเหลือเกิน ผมว่ามันน่าจะเป็นยิมที่ยากสำหรับบางคนเลยนะ แบบว่ามองไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยนะครับ โอเค สู้ครบละ เห็นเออหัวหน้ายิมยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ โอเค ก็ไปท้าสู้กับหัวหน้ายิมได้เลย เดี๋ยวเรา save ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาสู้กันเลย นายนายทำให้ฉันต้องรอนะเขาบอกนะครับ I'm Eterna Gym Leader of Gardenia เขาบอกว่าเขาชื่อว่า Eterna นะครับ เป็นปรมาจารย์ธาตุหญ้านะ When I first saw you you find your way to me like money much like on money you have winning aura uh winning aura about you so anyway this will be fun let's have a battle โอเค มาเลย Turtwig อ่าผู้ใช้ starter คนมี starter กันเยอะจังเลย แต่แต่หาจับไม่ได้นะครับ โอเค เลเวลยี่สิบสองอ๋อเขาปาพิษนะ โอเค ไปครั้งหนึ่ง นะครับ เรียนท่าอะไร Whirlwind เป็นท่าเอาไว้ไล่ศัตรูนะครับ ไว้สลับ ศัตรู Double Team Quick Attack มันก็เป็นท่าที่ดีอยู่นะ แต่ว่ามันเอาไว้ใช้ใน bat ผมไม่ค่อยใช้ท่าแบบสลับตัวใน battle เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเก็บไว้ก็ดีนะ เออเอาไว้ใช้ก็ได้นะครับ ผมคิดว่าบางทีเราอาจจะเจอตัวตัวแก้ทางอะไรเงี้ยนะ ตัวแพ้ทางเราอาจจะเปลี่ยน pokemon ได้ Set before your daily thought โอเค License your Pokemon a bit good Get mean you must love your Pokemon Legally that proud can เขาก็บอกว่าเราเลี้ยง pokemon ด้วยแบบว่าแบบว่าเลี้ยงฝึกฝนมาดีอะไรเงี้ยครับ เลี้ยงดูด้วยความรักอะไรเงี้ยเขาก็เลย โอเคเขาก็จะหลังจากนั้นเขาก็ให้เข็มกลัดมาให้เรานะครับ เข็มกลัดนี้ก็คือมันจะทำให้เราสามารถใช้ท่าตัดต้นไม้ได้นะครับ Have two gym badge or Pokemon reward trade will be พอเรามีเข็มกลัดสองอันเราก็สามารถเอ่อ trade แบบว่าแลก pokemon เลเวลสามสิบมาใช้ได้นะ สมมุติถ้าแบบเราเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะ Something else โอเค รับท่า ที เอ็ม มานะครับ เออ ยิมนี้เป็นยิมพืชพอดีเขาจะให้ท่าแบบดีๆมาใช้ปะท่า อ๋อ เป็นการ์ดน็อตนะครับ อ่า โอเค ผมจำได้ว่าการ์ดน็อตมันท่ามันเกี่ยวอะไรกับน้ำหนักอะไรอย่างงี้ด้วยด้วยหรือเปล่านะ เออ แล้วเราเป็นธาตุหญ้าพอดีนะ แล้วแบบตัวเรามันเป็นเต่าดูอะไรหนักๆอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ อาจจะได้ใช้อยู่นะ แล้วจำได้ว่าการ์ดน็อตมันก็น่าจะเป็นท่ากายภาพด้วยนะครับ น่าจะเหมาะกับ pokemon เรามากเลย อะไรนะ The heavier นะครับเนี่ยเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับ The heavier อ๋อ มันเกี่ยวกับน้ำหนักของฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามน้ำหนักเยอะก็ damage ก็น่าจะเยอะอะไรเงี้ยป่ะ damage ที่ move will cast เหมือนมันจะเป็นท่าแบบ <laughs> สกัดขาให้แบบฝั่งตรงข้ามล้มอะไรอย่างงี้ป่ะ นะครับ Grass Knot โอเค อ๋อเป็นท่าเวทนะ ไม่ใช่กายภาพนะครับ อ่าเรียนเรียนเรียนไปก่อนนะครับ เรียนได้ รู้สึกว่าในภาคหลังๆ มานี้ตั้งแต่ gen generation นี้คือเราสามารถเรียนท่าได้แบบไม่แบบไม่นี่ปะ เรียนท่าได้โดยแบบว่า อ้าวเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่า Razor Leaf มันเป็นกายภาพ เอ้า <laughs> งั้นผมก็ไม่ต้องเรียน Grass Knot เลยดิ Curse มัน move different work for the ghost move that work different for the ghost type than อ๋อธาตุนี้ใช้ได้แค่ธาตุธาตุผีเหรอ มันบอกว่า work different for the ghost type than เอ้ยงั้นผมใช้ Curse ไม่เป็นอ่ะ มันเป็นท่าแบบคำสาปไปนะ ผมขอแล้วเรียน Grass Knot แล้วกันครับ อ่ะเรียนเรียนไปก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าเรียนมันเรียนฟรีอยู่แล้วใช่ปะมันมันไม่เสียแผ่น ที เอ็ม ใช่ปะอ้าวเสียเฉย อ๋อแสดงว่ามันต้องอยู่ใน gen เออแบบว่า Black White อะไรเงี้ยนะครับ โอเคเราก็ติดพิษนะ ในใน gen Black White ผมจำได้ว่าเรียนเรียนแล้วมันไม่เสียแบบว่าแผ่นซีดีนะครับ โอเค อ่าวิ่ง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 โอเค ระบบวิ่งวิ่งด้วยความรวดเร็วนะครับ โอเค รักษา pokemon ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมานะครับ ตอนนี้ใช้ท่าตัดต้นไม้ได้แล้วก็มีต้นไม้ที่เดียวครับ ที่เราต้องตัดตรงนี้ รู้สึกมันจะเกี่ยวอะไรกับเออแก๊งอะไรอย่างนี้ด้วยปะ อ่ะเดี๋ยวตัดตอนนี้ก่อนเหมือนจะมี item ให้เราเข้าไปเอาได้ใช่ไหม นี่ไง ท่ายี่สิบหกเอ้ยสี่สิบหก ท่าขโมยนะครับ มันสามารถขโมยเป็นท่าที่แบบว่าดีอยู่นะ ถ้าเรารู้ว่าแบบว่าเทรนเนอร์หรือว่าใคร pokemon ตัวไหนที่แบบว่าถือ item อยู่นะครับ เราเอาไปขโมยได้เลยนะ มันจะมามันจะมาเป็นของเราเลยเลยนะครับ เข้ากระเป๋าเราได้เลยนะ แบบขโมยคือขโมยจริงๆอะนะครับ โอเค อืมโอเค มันก็มีเทรนเนอร์แบบกันนะ แต่ผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องเลย ผมไม่ได้คุยกับคนในเมืองนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีเทรนเนอร์อยู่ในนี้นะครับ โอเคเอา Enter เรามาฟาร์มเวลก็ได้นะ เออตรงนี้เหมือนจะเป็น double battle ปะโอเค เราเอาตัวขึ้นหน้าไปแล้วนะ คือ Enter กับ Input ตัวเลเวลยี่สิบของเรานะ โอเค let's go let's go โอ้โห <laughs> คือเราเราแพ้บินกับพืช เอ้ย บินกับแมลงครับธาตุพืชเรา คือเอาตัวมาผิดไปหน่อยนะเนี่ย โอเค หวังว่าจะไม่โดนโจมตีโดยธาตุบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา Spark ได้ โอเค อ้าวโจมตีเป้าเดียวด้วยนะ โอเค เอ้ย แต่ว่าทำไม Razor Leaf เราไปแรงกับตัวพืชจังเลยอะจำได้ว่าพืชมันตีไอ้นี่ไม่เข้าไม่ใช่เหรอ ผมจำได้ว่าพืชตีไอ้นี่ไม่เข้านะ เนี่ย not really effect เมื่อกี้ติดคีเหรอ Cast Cool อ่า Tackle ไปแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ Spark โอเคฮะ ขึ้นไปต่อกัน โอเค ชั้นนี้ก็คนทำงานเยอะเลยนะครับ ดูๆไปแล้วคิดถึงแบบไอ้ตึกอาคารที่มันแบบว่ามีมีคนทำงานในภาคเอเมอรัลอะไรเงี้ยนะ แล้วเราต้องมาทำอะไรเนี่ย เรามาบุกเขาเฉยๆเลยเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรให้เมืองเนี้ย Why thank you we love when people come to us to donate their Pokemon <laughs> อ๋อเขาเขาบอกว่า ฉันชอบนะที่มีคนเข้ามาหาพวกเราแล้วก็มาแบบเอา pokemon มาให้พวกเราอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนแบบว่าเขาพูดประมาณว่าเขาเขาจะชนะเราแล้วแบบเขาไอเอา pokemon เราไปนะครับอ๋อลืมไป <laughs> เดือนนี้เดือนตุลาคมพูดถึงหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงประทัดนะ ตอนนี้เขาก็เล่นประทัดกันอะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าไมค์หรือเปล่านะ ไม่รู้เสียงจะเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัวเล่นแก้ทางธาตุดีกว่านะซิลคูนโอเค แก้ไปเรื่อยๆครับอ่าซูแบทโอเคในไอซูแบทนี้เราแพ้แพ้ทั้งแบบว่าเป็นพืชตีไม่เข้าเลยนะ แล้วก็แบบพืชตีพิษตีบินไม่เข้าเลยนะ น่าจะแบบโดนต้านคูณสี่เลยโอเคคนนี้ก็น่าจะเทรนเนอร์ไหมแต่ว่าไม่ไม่ใส่ชุดเฉยเปลี่ยนมาเลยคาดาบรานะครับ Razor Leaf แล้ว Razor Leaf มันแรงด้วยนะใช่ไหมผมเพิ่งรู้ผมนึกว่า Razor Leaf เป็นเป็นเวท Razor Leaf เป็นกายภาพนะขอโทษทีนะ เล่นผิดมาตลอดเลย อ่า อันนี้ <laughs> เราเหมือนเจอมาเจอหัวหน้าแก๊งแล้วนะครับ What is it with the Team Galactic? Why they take all Pokemon are crying? โอเค ไหนขอคุยด้วยสิ Did you want something? เอ่อ นายต้องการอะไรหรือเปล่า เขาพูดกับเรานะครับ You silly for me to even ask you want to free the, the Pokemon. นายต้องการเขาเขาบอกว่านายต้องการจะแบบความปลดปล่อยโปเกมอนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Yeah, that's gonna happen. โอเค สู้กันเลย เขาชื่ออะไรนะ เมื่อกี้ยังไม่ดูชื่อเลย โอเค เป็น เปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว อ่ะเฮ้ยช็อตไฟฟ้า อ่า ต่อไป ตัวต่อไปเป็นธาตุพิษนะครับ ผมจำได้ครับ เป็นตัวธาตุพิษ เอาตัวอะไรไปสู้ดีล่ะ อินพุตก็ได้ ฟาร์มเวลนะครับ เราไม่ได้มีตัวแก้พิษอะไรขนาดนั้นนะ ช็อตมาเลย อู้ ช็อตไม่เข้า แล้วเราเราเมื่อกี้เราโดนเอ่อลดความแม่นยำนะครับ เราเราน่าจะโจมตีไปเลยเดี๋ยวครับ ผมไม่ชาร์จไม่ไม่อะไรนะโอเคครับ ตีอะไรตีเลย เฮ้ย เราทำฝั่งตรงข้ามติดติดไอ้นี่ด้วยครับ ติดสายฟ้าสบายแล้ว อ้าวติดคีด้วย <laughs> คือผมบอกเลยนะแบบอินพุตอ่ะมันมันเป็นตัวแบบมากับดวงจริงนะ มันแบบติดสายฟ้าติดฟินบ่อยมากนะครับอินพุตเป็นตัวที่มากับดวงจริงอ่ะ เป็นตัวที่ดวงโคตรดีอ่ะนะครับ ตัวแบกจะจัดในด้านดวงนะ คนนี้เขาชื่ออะไรนะ เหมือนจะเป็น commander อะไรเงี้ยนะครับ มา อ่าเขาพูดถึงเอ่อมานะครับ เหตุการณ์ที่เกิดใน Valley Windwork นะครับ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะที่เราเคยไปถถล่มแก๊งกาแล็กติกนะครับ ในเมืองไอ้ Windwork Valley อะไรเงี้ยนะครับ โอเคเอา finish I let you uh, on one little thing or boss research meet the ancient Pokemon เออเขาบอกว่าเออหัวหน้าของเขาแบบ ก็กำลังค้นหาเรื่องเกี่ยวกับ Ancient Pokemon ครับ โปเกมอนโบราณ เอ่อ Power of Mythical Pokemon เอ่อไออำนาจของโปเกมอนในตำนานอะไรเงี้ยเขาพูดถึง He will become a ruler of Sinnoh เขาจะเขาจะกลายมาเป็นผู้ปกครองแห่งชินโอนะครับ โอเค เขาพูดถึงแบบหัวหน้าเขานะอะไรเงี้ยนะครับ Keep Team Galactic afraid for now. This your last warning นี่คือการเตือนครั้งสุดท้าย นี่คือการเตือนให้นายครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยนะเขาพูดโอเค I got my clefairy back and it's all thank you. ฉันได้ฉันได้ clefairy ฉันคืนแล้วก็ขอบคุณนายด้วยนะ But that Team Galactic แต่พวกทีม Galactic เนี่ย they say clefairy came from space. พวกเขาพูดว่า clefairy มาจากอวกาศ Hand it over. Their logic baffle me still. It like they are like they are from space. <laughs> มันมันก็หาดีนะแบบเอ clefairy มามาจากแบบอวกาศอะไรเงี้ยนะครับ Anyway, they gone now. อย่างไรก็ตามพวกเขาเอ่อจากไปแล้ว Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ เลย I can't thank you enough right now, but just my my cycle shop. โอเคอ่ะเขาบอกให้เราไปที่ร้านค้า cycle ของเขานะครับ cycle น่าจะหมายถึงแบบว่าจักรยานอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ไปร้านจักรยานไปรับจักรยานกัน <laughs> เป็นใครมาจากไหนไม่รู้เนี่ยอยู่ๆก็เข้ามาบุกแก๊งกาแล็กติกนะครับ แล้วก็ได้ช่วยคนแล้วก็ได้เขาแล้วเขาก็จะให้จักรยานเราในนี้เฉยนะครับ ไปอ้าวคนทำงานหายไปหมดแล้วเหลือแต่คอมขโมยคอมไปขายได้ปะเนี่ย <laughs> ไปไปไป let's go let's go เราเร่งความเร็วได้ดีกว่าเร่งเร่งไปอ่าร้านขายจักรยานตรงนี้ปะตรงนี้ใช่ร้านขายจักรยานหรือเปล่าที่นี่ที่ไหนใช่ร้านขายจักรยานหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่นะเหมือนจะไม่ใช่อู้อันนี้เป็นร้านขายสมุนไพรนะครับเฮ้ยสมุนไพรนี่ของดีนะครับ เนี่ย อันนี้ของดีนะ มันสามารถชุบชีวิต pokemon ได้แบบว่าแบบเลือดเต็มเลยนะครับ คือไอเทมชุบชีวิต pokemon ในเกมนี้มันจะมีแบบว่า revive นะ แต่ว่า revive มันจะชุบชีวิตแบบว่าครึ่งหลอดเฉยๆนะครับ อันนี้ของดีเอาไว้ใช้แบบว่าต่อสู้นะนะครับ แต่ว่าผมคงยังจะไม่ซื้อตอนนี้นะครับ เพราะว่าเงินก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น Energy Root Bitter Root Restore รีเลือดสองร้อยหน่วย อันนี้ก็แบบว่าเป็นผลมันก็คล้ายๆกับเอ่อ Hyper Potion นะครับ เป็นก็สามารถซื้อไปเป็นยาได้นะ ซื้อไปซื้อไปแทนขวดยาได้นะ มันมันแบบว่าเป็นยาที่กำลังเป็นยาที่ดีกว่าตอนนี้อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ขายแค่ Super Potion นะ มันเป็นยาที่แบบขั้นสูงกว่า Super Potion อีกนะครับ ก็ซื้อไปใช้ได้ อันนี้ก็ของดีผมน่าจะซื้อเหมือนกัน ราคาก็เอ่อถูกดีนะครับ มันเอาไว้เอ่อรักษาเอาเอาไว้ล้างซีซีนะครับ เอาไว้ล้างแบบว่า skill ควบคุมนะ เอาไว้ล้าง crowd control แล้วก็เอาไว้ล้างแบบว่า debuff อะไรเงี้ยนะครับ ติดพิษแล้วก็ติดช็อตเอ่อล้างได้หมดเลยครับ แบบว่าโดนลดพลังโจมตีก็ล้างได้หมดเลยนะ โอเคซื้อมาเลยหกอันก็พอ โอเค ช่วงต้นเกมเราเงินไม่เยอะนะครับ ซื้ออันนี้ก็น่าจะกระเป๋าแห้งแล้ว โอเค เสียไปสามพันนะครับ Heal Powder อะอะไรนะอ้าวผมซื้อมาผิดเหรอเอ้าเอ้าพูดผิดพูดผิดไอ้ผลที่ผมพูดเมื่อกี้มันมันหมายถึงอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ย heal all stat นะครับ เมื่อกี้ซื้อผิดเลย <laughs> โทษโทษโทษ Energy powder ไอ้นี่มันจะทำงานเป็นเป็นเหมือนขวดยาเฉยๆนะครับ ขวดยาเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ยสี่พันห้าเลยเหรอเออสี่พันห้าก็จัดมาครับ ไม่เป็นไร รับได้รับได้ Heal powder ผมซื้อของผิดนะเนี่ย ไอ้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกก็ไปเดี๋ยวเช็คในกระเป๋าอีกทีแล้วกัน อ่าฮะอ้อของเยอะเลย อ่านี่ไง Heal all stat problem นะครับ โอเค อันนี้แหละ โอ้ผมพูดผิด ผมให้ข้อมูลผิดขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราโอเค เดี๋ยวเราไปหาร้านจักรยานกันต่อ จักรยานอยู่ไหน จักรยาน จักรยาน เอ้ยนี่ไง จักรยานเยอะๆ น่าจะวิ่งไปตรงนี้ปะโอเค ไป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  let's go let's go let's go ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ นี่ไงร้านจักรยาน เนี่ย ป้ายบอกนะครับ Cycle Shop นะครับ ไป เออฮะ เออฮะ เอ้ย ซื้อของผิดมานิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร Thank for เอ่อ rescuing me. This is something I show you my I show my thank โอเค นี่คือสิ่งที่จะมาแทนคำขอบคุณของฉัน นี่เป็นเอ่อ last mo เป็น เป็นโมเดลล่าสุดของจักรยาน เออเป็นเป็นจักรยานรุ่นใหม่ล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ นาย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 ต้องรับสิ่งนี้ไปอะไรเงี้ยเนี่ยโอเครับมา bicycle bicycle โอเค Really operating manual to you กด B button to shift or up or down โอเค In third gear you can go all fast but erase your control. Power gear get hard get fast โอเคมันมีจักรยานก็มันจะทำให้เราแบบว่าไต่ภูเขาไต่เนินบางเนินได้นะครับ ที่ที่ต้องใช้จักรยานไป อย่างเช่นเมืองนี้แหละมันจะมีแบบว่าเนินอันนึงที่แบบ ให้เราขึ้นมาทางนี้น่าจะมาเมืองนี้ได้นะครับ เราเดินทางมาเมืองนี้แล้ว เมืองนี้เป็นเมืองเก่านะ เมืองต่อไปที่เราน่าจะเดินทางไปก็อาจจะเป็นเมืองนี้นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องพักไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า ขอบคุณที่ดูจบนะครับ สวัสดีครับ